เอาลง เอาลง
เอาอะไรลง
มึงต้อง
ตัวเองมึงบ่นว่ามึงอ้วนแต่มึงไม่หยุดปากเลยเนี่ย
<laughs>
ที่บ้านก็เมี่ยงประมาณ800 คำมึงอะ
เวอร์
เห็นเดี๋ยวเด็ดผักกาดเอ้ยผักอะไรนะ
เออเนี่ยผักกาดมั้ง
ใช่เหรอกะหล่ำปีเอ้ยไม่ใช่
ผักกาดถูกแล้ว
เออผักกาดจ้วงเอาจ้วงเอาเป็น100 คำ
มึงต้องลงรูปกูเดี๋ยวนี้มึงต้องถ่ายรูปกูมึงก็ต้องบอกว่าถึงแฟนจะอ้วนแต่ก็รักแฟนเร็วๆ
ไม่เอาโอ้โห
<laughs>
ตัวเองแก้มมึงออกแล้วอะ หน้ากลมแล้วอะ
กูอ้วนแล้วมึงรักกูอ่ะ
ก็รักไงแต่จะอ้วนทำไมอะ
แล้วมึงจะบังคับกูกินทำไม
กูบังคับมึงเหรอเนี่ย
มึงบอกให้กูกินกูกินถ้ามึงกูไม่กินมึงไม่รักอย่างเงี้ย
<laughs> กูไม่เคยพูด
กูก็ต้องกิน
<laughs> มึงนี่มโนนะมโนว่ากูให้มึงหยุดกินนะ
<laughs> อย่าราดหน้ามึงก็บังคับให้กูกินกูไม่ได้อยากกินหรอก
มึงแดกจนหมดเลยไม่อยากกิน
<laughs>
กินไปเถอะอ้วนนะเรามีกินนะกินเยอะๆเลยอ้วน
ใช่ ใช่ งาม
<laughs>